สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่ใน map Skibidi Toilet City Invasion ก็ผมมีอะไรจะมาบอกแล้วก็จะรีวิวเผ่า Speakerman ก็คือผมสามารถไปโลกสองได้แล้ว ก็มันจะมา วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากจะมารีวิวเผ่า Speakerman โลกสองโลกแอตโต ตอนนี้ยังไม่ไปรีวิวให้ดูก่อน ก็ Speakerman ธรรมดามีเลือด 250 มันแหลกอะไรของมันวะ พอกดการควบคุมจะมีปืน โว้วโว้วโว้วลูกแก้วรักษาอ้าวเรียบร้อย ก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่สามารถหาเงินได้ ไอ้นี่ออกไปก่อนดิตัวบ้านี่แป๊บนะก็ไอตัวนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมอัน skill E คือ skill ต่อย ก็ skill E เป็น skill ต่อยแบบนี้นะครับส่วน skill Z เป็น skill หาเงิน ก็จะเป็นการเพิ่มเลือดแล้วพร้อมให้เงินมา ตัวต่อไป ตัวต่อไป Large Speakerman หรือ Big Speakerman นั่นแหละ ก็การควบคุมถ้ากดธรรมดาจะเป็นการต่อย skill แรก skill Z ปล่อยคลื่นเสียง อันนี้เพียนและ skill Q คือ skill เหยียบ ตัวต่อไป ก็ตอนนี้เหมือนเซิร์ฟมีปัญหารีวิวไม่ได้ ดี เออ ดี เซิร์ฟมีปัญหา จบคลิปเท่านี้